สวัสดีครับ ผมต้อง Smile Kitchen นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมชุดครัวกันน้ำกันปลวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่หมู่บ้านเดอะเมโทรกรุงเทพกรีฑานะครับ เดี๋ยวไปชมฟังก์ชันภายในกันนะครับ มาชมในส่วนของโครงตู้ชุดนี้นะครับผมลูกค้าต่อเติมจากตัวโครงสร้างบ้านหลักนะครับผมมีการต่อผนังแล้วก็ทำฝ้าทำหลังคาเพิ่มเติมมานะครับผมแล้วก็เลือกใช้บริการชุดครัวกันน้ำกันปลวกจากทาง Smile Kitchen แล้วนะครับผมสำหรับตู้ครัวชุดนี้นะครับผมโครงสร้างหลักภายในจะใช้เป็นพลาสติกหนาสิบห้ามิลนะครับเป็นผิวสีขาวเคลือบแข็งกันรอยนะครับผมในส่วนของหน้าบานนะครับจะใช้เป็นพลาสติกหนาพิเศษอยู่ที่สิบแปดมิลนะครับผมภายนอกของหน้าบานตัวนี้นะครับจะใช้เป็นลามิเนตผิวสีเทาเข้มนะครับตัวนี้เป็นผิวไม่เงานะครับผมสีของลามิเนตลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าต้องการเป็นแบบผิวเงา gloss หรือเป็นผิวสีด้านแบบนี้นะครับก็มีให้เลือกแล้วก็แบบที่สามจะเป็นพวกลายไม้แนวมินิมอลก็มีนะครับสามารถออเดอร์เพิ่มเติมกับทาง Smile Kitchen เราได้นะครับผมไปชมในส่วนของเตาและ hood ที่ดูดควันชุดนี้นะครับผมเตาจะเป็นเตาไฟฟ้าแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะพิเศษตรงที่ว่าลูกค้าออเดอร์ให้มีเป็นเตาอบแบบ built-in เข้าไปอยู่ข้างใต้นะครับผมแล้วก็ hood ที่ดูดควันอยู่ด้านบนนะครับทั้งหมดอุปกรณ์นะครับสามชิ้นนี้เป็นยี่ห้อ อี เอฟ นะครับผมอันนี้ลูกค้าก็สั่งให้เราจัดหามาให้นะครับเพราะทาง Smile Kitchen เราเป็นตัวแทนจำหน่ายของ อี เอฟ อยู่นะครับตัวนี้จะมีเบรกเกอร์นะครับตัวนี้เป็นตัว control เตาไฟฟ้าตัวหนึ่งแล้วก็เป็นตัวควบคุมตัวเตาอบตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับผมทั้งสองตัวในส่วนของ hood นะครับภายในเราจะทำเป็นตู้ครอบ hood ตัวนี้เพื่อความสวยงามนะครับแล้วก็ภายในจะมีกล่องครอบปล่อง hood นะครับทำชั้นเก็บของให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะครับผมภายในจะเป็นพลาสติกหนาสิบห้ามิลนะครับผิวสีขาวเคลือบแข็งกันรอยตัวนี้กันน้ำกันปลวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ในส่วนของบ้านหลังนี้ต่อเติมเป็นทาวน์โฮมนะครับผมจะมีท่อเฟกเจาะเพื่อดูดควันออกไปด้านนอกตรงนี้ต้องใช้เป็นหมวกจีนนะครับขึ้นบนหลังคานะครับผมเพราะว่าตัวหน้ากากกันแมลงหรือว่าท่อ hood เนี่ยไม่สามารถต่อออกที่ผนังด้านในได้เลยนะครับเพราะว่าสามด้านจะติดกับบ้านข้างเคียงทั้งหมดนะครับนี้บานจะเป็นบาน soft close นะครับผม มาชมในส่วนของพื้นที่ที่ต่อจากตัวเตาอบนะครับผมตรงนี้ทาง Smile Kitchen เราออกแบบให้เป็นลิ้นชักวางขวดนะครับตัวนี้ลิ้นชักล่างสุดนะครับตัวนี้สามารถวางขวดน้ำมันหรือว่าขวดซอสหรือว่าขวดน้ำปลาที่มีความสูงนะครับส่วนลิ้นชักด้านบนนะครับตัวนี้สามารถวางโหลนะครับเป็นโหลเครื่องปรุงเล็กๆได้นะครับผมเป็นรางลูกปืนเหล็ก soft close นะครับผม มาชมในส่วนของบานมุมนี้นะครับผมตัวนี้เราจะดีไซน์ให้เป็นบานเข้ามุมนะครับทาง Smile Kitchen เราจะออกแบบให้มีชั้นนะครับผมเข้าไปทางด้านมุม corner นะครับเพื่อให้เก็บของเก็บหม้อเก็บกระทะของอะไรที่ไม่ได้ใช้บ่อยนะครับผมตอนนี้ลูกค้าเริ่มเข้าอยู่เริ่มจัดบ้านแล้วจะมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับเก็บนะครับแล้วก็วัตถุดิบในการทำครัวต่างๆนะครับเริ่มเก็บแล้วนะครับผมตัวนี้ไม่เสียพื้นที่ใช้สอยนะครับสำหรับชั้นก็ปรับระดับได้และถอดรางน้ำได้เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้สำหรับหน้าบานนะครับชุดนี้จะเป็นแบบบานเพลไม่มีมือจับนะครับผมสำหรับในส่วนของมือจับลูกค้าสามารถออเดอร์เพิ่มเติมได้นะครับว่าถ้าชอบเป็นส่วนมือจับปุ่มหรือมือจับก้านนะครับผมก็สามารถจัดหามาให้ทางทีมงานเราติดตั้งให้หรือว่าให้ทางทีมงาน Smile Kitchen เราจัดหามาให้ก็ได้นะครับผมก็มีในส่วนของค่าใช้จ่ายเรื่องมือจับเพิ่มเติมไปนะครับบานเป็น soft close นะครับผม มาชมในส่วนของชุดลิ้นชักนะครับผมเป็นชุด standard ที่ทาง Smile Kitchen เราแถมลูกค้ามีสามชุดนี้นะครับผมชุดล่างสุดนะครับจะมีความสูงตัวนี้สามารถเก็บถ้วยชามหรือหม้อเล็กๆได้นะครับส่วนชุดกลางนะครับผมตัวนี้สามารถเก็บมีดหรือตะหลิวได้นะครับผมสำหรับลิ้นชักบนสุดนะครับผมทาง Smile Kitchen เราจะแถมเป็นถาดพลาสติกใส่ช้อนให้กับลูกค้าหนึ่งชุดนะครับผมรางทั้งหมดจะเป็นรางลูกปืนเหล็ก soft close นะครับ มาชมในส่วนของอ่างซิงค์ล้างจานชุดนี้นะครับผมซิงค์ล้างจานชุดนี้จะเป็นอ่างแบบสองหลุมนะครับมีหนึ่งที่พักนะครับเป็นขนาดใหญ่นะครับตัวนี้ความกว้างของอ่างอยู่ที่เมตรยี่สิบเซนนะครับผมเป็นยี่ห้อ อีฟ เช่นเดียวกันนะครับรุ่นนี้จะพิเศษตรงนี้ก๊อกน้ำดึงได้นะครับผมรูดได้ อันนี้เป็นงานเพิ่มเติมนะครับลูกค้าสั่งเพิ่มนะครับในส่วนใต้อ่างนะครับผมเราก็จะใช้โครงสร้างพลาสวูดหนาสิบห้ามิลผิวสีขาวเคลือบแข็งลอยกันน้ำกันปลวกนะครับตัวนี้น้ำรั่วน้ำซึมแล้วก็น้ำท่วมไม่เป็นไรนะครับในส่วนบานพับเราจะใช้เป็นบานพับแบบสแตนเลสสามศูนย์สี่นะครับผมในส่วนใต้อ่างนะครับผมอุปกรณ์ท่อน้ำดีน้ำทิ้งทางทีมงาน Smile Kitchen เราก็จะต่อให้ทางลูกค้าใช้งานได้เลยนะครับผมบานเป็นบาน soft close นะครับ มาชมในส่วนของตู้เหนืออ่างซิงค์ล้างจานตัวนี้นะครับผมทางทีมงาน Smile Kitchen เราออกแบบพิเศษกับลูกค้านะครับตัวนี้จะเป็นบานยกนะครับภายในจะมีตะแกรงคว่ำจานนะครับผมตัวนี้เป็นตะแกรงสแตนเลสสามศูนย์สี่เลยนะครับสามารถเก็บจานได้สะดวกสบายมากนะครับแล้วก็ท้องตู้ตัวนี้จะโล่งนะครับเวลาเราคว่ำจานเวลาที่เปียกน้ำอยู่น้ำก็จะหยดลงบนอ่างเลยนะครับผม ก็มีข้อศอกรับอย่างนี้นะครับผมเป็น soft close เช่นเดียวกันนะครับตู้ตัวนี้นะครับก็จะเป็นบานคู่นะครับเป็นบานกดกระเด้งนะครับผม ตัวนี้ space ความกว้างอยู่ที่เก้าสิบเซนนะครับทำให้ต้องแบ่งมีตัวกั้นกลางนะครับเพื่อลดระยะของตัวชั้นไม่ให้ชั้นแอ่นง่ายโก่งง่ายนะครับผมตัวนี้ก็จะแบ่งเป็นหนึ่งชั้นนะครับแบ่งเป็นสองช่องซ้ายขวาก็จะเป็นสี่ช่องนะครับผมบานเป็นกดกระเด้งนะครับตัวนี้ มาชมในส่วนของตู้ด้านข้างตัวนี้นะครับก็ดีไซน์เป็นบานยกเช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ภายในจะเป็นที่เก็บแก้วน้ำได้นะครับผมตัวนี้จะวางถ้วยชามเล็กๆได้นะครับผมก็มีข้อศอกยกนะครับเป็น soft close นะครับตัวนี้ บานคู่ด้านบนก็เป็นแบบกดกระเด้งเช่นเดียวกันนะครับผมชั้นตรงนี้สามารถถอดล้างน้ำได้เลยนะครับ มาชมในส่วนของตู้เบสนี้นะครับผมตัวนี้จะเป็นตู้บานเดี่ยวนะครับมีหนึ่งชั้นแบ่งเป็นสองช่องบนล่างนะครับผมภายในก็จะเป็นพลาสวูดหนาสิบห้ามิลผิวสีขาวเคลือบแข็งกันรอยนะครับหน้าบานเป็น soft close เช่นเดียวกันนะครับ มาชมในส่วนของตู้บนด้านนี้นะครับผมตัวนี้จะออกแบบพิเศษเพราะว่าเป็นตู้ที่มีความลึกเข้าไปมุม corner ด้านในนะครับไม่ให้เสียพื้นที่ใช้สอยนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีชั้นนะครับปรับระดับได้นะครับผมสามารถเก็บของที่เราไม่ใช้บ่อยได้เลยนะครับผมชั้นก็ถอดล้างน้ำได้เช่นเดียวกันนะครับบานเป็นบาน soft close นะครับ สำหรับที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือชุดนี้ลูกค้าเดิมเพิ่มเติมให้มีกล่องวางไมโครเวฟแบบนี้นะครับผมใช้ไมโครเวฟตัวนี้อยู่ที่ความกว้าง สี่สิบแปด เซนนะครับตัวกล่องทำอยู่ที่ ห้าสิบห้า เซนนะครับผมแล้วก็เจาะรูคอมเมตใต้กล่องนะครับเพื่อสอดสายเข้ามาเสียบปลั๊กด้านล่างนะครับผมทำให้มีพื้นที่ใช้สอยเหลือนะครับด้านล่างของกล่องนะครับจะเพิ่มฟังก์ชันตัวนี้ได้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถออเดอร์เพิ่มเติมได้นะครับในส่วนของกล่องวางไมโครเวฟแบบนี้นะครับโครงสร้างก็จะใช้เป็นพลาสวูดเช่นเดียวกันนะครับผม ชมในส่วนของ top หินชุดนี้นะครับผมเป็นหินแกรนิตสีดำอินเดียนะครับผมในส่วนของ top หินทาง Smile Kitchen เราจะมีสามสเปคนะครับตัวแรกเลยตัว standard ที่เราใช้จะเป็นหินแกรนิตดำอินเดียแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวที่สองจะเป็นแกรนิตดำเกล็ดทองนะครับผมแล้วก็มีตัวที่สามจะเป็นหินสีขาว crystal white นะครับผมในส่วนของหินสีขาวนี่จะเหมาะกับครัวที่ออกแนวมินิมอลนะครับผมลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับว่าชอบแบบไหนแต่ถ้าลูกค้าท่านใดไม่ชอบหินสามสเปคที่เรามีอยู่นะครับก็สามารถไปจัดหาซื้อตามร้านทั่วไปได้นะครับผมเช่นบริษัทสยามตากที่ขายหินก็ได้นะครับแล้วก็ให้ทีมงานติดตั้งหินเราคอยดิวประสานงานเรื่องการสั่งขนาดหินได้นะครับผมสำหรับอุปกรณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอ่างหรือว่าเตานะครับผมเตาจะเป็นเตา induction หรือว่าเป็นเตาแก๊สนะครับลูกค้าก็สามารถเตรียมไว้ที่หน้างานนะครับทีมงานช่างติดตั้ง top หินของเราก็จะมาเจาะติดตั้งให้หน้างานเลยนะครับผมหินชุดนี้ก็จะมีการเจียนะครับที่ขอบด้านหน้านะครับจะเจียเรียกว่าเจียน้ำนะครับจะมีความเงาเหมือนกับ top ด้านบนนะครับมีความสวยงามมากนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดนี้จะมีบัวหินที่ติดตรงผนังนะครับตัวนี้เป็นความสูง standard ของ Smile Kitchen เราใช้ความสูงบัวอยู่ที่ห้าเซนนะครับผมติดโดยรอบนะครับรอยต่อของหินนะครับผม top หินก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม หินชุดนี้จะใช้อยู่ที่สองแผ่นนะครับแผ่นหนึ่งเป็นฝั่งของอ่าง sink นะครับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแผ่นที่เป็นเตา induction ตัวนี้นะครับผมรอยต่อหินจะอยู่ประมาณนี้นะครับตรงมุม สำหรับท่านลูกค้าท่านใดที่สนใจบริการจากทาง Smile Kitchen เรานะครับผมนอกเหนือจากชุดครัวกันน้ำกันปลวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผมผลิตณตอนนี้นะครับผมยังรับ built-in ในส่วนอื่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ built-in ตู้เสื้อผ้า walk-in closet ตู้วางทีวีตู้วางหนังสือตู้รองเท้ากันน้ำกันปลวกหรือว่าจะเป็นโซฟาหรือว่าเตียงนอนลูกค้าก็สามารถออเดอร์ตามแบบหรือขนาดที่ลูกค้าต้องการได้นะครับผมสนใจยังไง inbox เข้ามาสอบถามผมโดยตรงได้เลยนะครับผมต้อง Smile Kitchen นะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ